เช้านี้ที่บ้านสวนอรุณสวัสดิ์ฮะ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ทีมลุยเพิ่งกันมาสอดแสวงหา งูแง่อีกตามเคยละจ้าแดดอุ่นๆหน้าหนาวเสียงไก่ขันแล้วก็ฝูงหมา ออกมาหาเอียงกันนะหางูหรือหาเขียดละลูกหลาโอ้ย เจขึ้นไปได้อเจ เจเอ้ยอู้ยอ้วนมากขนาด โอ้โห โอ้โห มาขนาดเลยโอ้ยมุดเข้าไป พาหมามาลอดทงพี่น้อง <laughs> ค่ำแล้วมื้อนี้มาไวนะจ๊ะมันหลังจากที่ว่าหลายมือมันมืดนะจ๊ะ มื้อนี้ก็เลยมาไวนะจ๊ะ เห็นแต่หางหย้อยๆพี่สอง ถอยหลังมาพี่สี่